สวัสดีนะครับทุกคนเราขอแนะนำหมาพันธุ์ใหม่ หมาพันธุ์นี้เป็นหมาพันธุ์เฮียน โอ้ หมาพันธุ์เฮียนนะคะทุกคน โอ้ยมันเป็นพาน้องไปเล่นหยังมาเตะให้ถามดูฮะ แต่อีชานมคือบ่เห็นมันเป็นเป็นอีหยังเลยนั่นขาวๆอยู่นั่น เออเอา สูสามโต เตะ พาน้องไปเล่นหยังมานั่งลงดีๆพาน้องไปเล่นอีหยังมา ไปเล่นน้ำสาใส่อีก ฮะ พาไอ้ชาเขียวไปใส่มานั่งลงชาเขียว นั่งลง บ่ขอดอกนั่งลงดีๆ เดี๋ยวสิตีทั้งสองตัว ตีวะ ฮะ ไปเล่นน้ำเปื้อนเบิดเบิ่งแน่ ขี้ต้มบัดนี้ บ่ต้องเลยนั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆเขียว ที่ต้องถือทำโทษแบบใดดีนี่ฮะ ชานมบ่เห็นมันเป็นอีหยังเลยนั่นน่ะ นั่งลงดีๆอดข้าวดีบ่มื้อนี้ ฮะ อดข้าวดีบ่เบิ่งอีชานมมันบ่เห็นมันเป็นหยังเลยนั่นน่ะ ท้องโตนี่เป็นอีหยัง หืเป็นหยังเอามือมาตี เอามือมา สิตีไผก่อน สิตีไผก่อนดี ตีไผก่อน ตีเขียวแม่นบ่ สิตีเขียวแม่นบ่ บ่ต้อง <laughs> เตะ สิตีไผก่อน หื เอ้ยเมามือใดเมามุมอยู่ เบิ่งแน่ เบิ่ง ขี้ดินเต็มเฮียนบัดนี้พูนพูน หยอกกันบัดนี้ เอาละเบิ่งชานมมันดีๆอยู่แหมชานม บ่ได้ไปนำเขาแม่นบ่นี่ นี่เป็นไดพี่น้อง หมาพันธุ์เหี้ยนบ้านตุข่อย หัวนี่ก็กัดกัน เป็นแผล โตนี่ก็เปื้อนเบิด ตีมันจะเอามือมาตีจะบาดนะตีมือมาตี เอามือมาทำโทษ นี่ตัวหนึ่งเอามือมา มือมา ไว้ดีๆสิทำโทษ เอามือมาดีๆวางดีๆ มือมาดีๆ เอามือมาดีๆ นี่ ขึ้นดีๆ เอาขึ้นมาดีๆ เอามือมาขึ้นมาดีๆ โอนโอนโอน เกียกข่อยบัดนี้ ฮึฮึฮึ งดข้าวงดข้าวเช้าไปเลย พวกเธอ